บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งเมินการเก่าชาติเฮาเป็นห้องชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเซ็น
ฉลองพระองค์เครื่องแบบชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปในการซ้อมยิงปืน และทรงทักทายประชาชนที่รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ กองบังคับการปราบปรามกรุงเทพมหานคร หน่วยปฏิบัติการพิเศษภายใต้ชื่อหนุมาน ของกองบังคับการปราบปราม เป็นหน่วยกำลังหลักในการตรวจค้นจับกุมคดีสำคัญรวมทั้งสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานในสังกัด โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกหลักสูตรต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ โดยได้รับการก่อตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตราสัญลักษณ์ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน ประดับอยู่บนชุดที่ได้รับ สีของชุดที่หลายคนมองว่ามีสีที่แตกต่างจากหน่วยปฏิบัติการอื่นๆนั้น ก็มีที่มาที่ไป โดยสีชุดที่หน่วยหนุมานใส่ปฏิบัติงานเรียกว่าสี วอฟเก ซึ่งเป็นสีที่ศึกษามาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษในต่างประเทศ ว่ามีความเหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจในเขตเมือง แต่ทั้งนี้เนื่องจากการจะเรียกชื่อหน่วยว่า เอส ดับเบิลยู เอ ที เป็นชื่อที่เรียกขานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างประเทศ และไม่ใช่ชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของหน่วย จึงเกิดความคิดที่จะหาชื่อที่เหมาะสมของหน่วยนี้ รวมถึงต้องมีที่มาที่ไป ทำให้เกิดความคิดว่าพระนารายณ์ในร่างอีกภาคหนึ่งคือพระราม ในเรื่องรามเกียรติ์ มีทหารเอกคู่ใจคือหนุมาน ผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงส่งคล่องแคล่วรวดเร็ว สามารถสู้รบกับทศกัณฐ์และพวกได้เป็นอย่างดี จึงนำมาตั้งเป็นชื่อของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองปราบ คือ หนุมานกองปราบ พระทรงเป็นกุลสตรีศรีสยาม พระทรงงามน้ำใจไม่ถือผิด ทรงอ่อนโยนเมื่อภัยมาใกล้ชิด เพราะทรงคิดทุกคนล้วนคนไทย ยากจะหาอิสตรีผู้กล้าหาญ ยิ้มตอบพานทุรชนอย่างแจ่มใส พระทรงเป็นมิ่งขวัญเหนือดวงใจ ขอเทิดไท้พระองค์ทรงพระเจริญ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี เรารักสมเด็จ พระราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ